สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาไม่ได้ลองวิชานะครับจะมาให้อาจารย์โอบ้านครูเทพนิมิตนะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อธิบายเส้นสายลายยันบนของพี่อะไรนะ
พี่แสงครับ
พี่แสงนะครับก็คือเจอแล้วต้องหน้าเกรงขามเลยนะครับผมจะให้อาจารย์โออธิบายแต่ละยันอักขระเลขยันเลยนะครับจากกระบาลเลยครับ จากกลางกระหม่อมเลยครับเอาจากสูงไปต่ำ
กลางกระหม่อมที่จริงแล้วเป็นยันก็เรียกว่ามงกุฎพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับก็ยันตัวนี้นี่มีรจนามาตั้งแต่นานแล้วนะครับก็คืออยู่ในตำราเกี่ยวกับยันหรือว่ามหายันอะไรก็ดีนะครับยันนี้คือเป็นยันดั้งเดิมของเกี่ยวกับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็เรียกว่า ในตำรายันก็คือเกิดมาอาจารย์ก็เห็นยันตัวนี้แล้วเป็นยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผมก็คือ
มงกุฎพระเจ้า
มงกุฎใช่มงกุฎพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ก็คือมีมาช้านานแล้วก็ยันตัวนี้เป็นยันสูงด้วย
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมถึงสักบนกระหม่อมได้ก็คือยันที่จริงแล้วคือเกี่ยวกับบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยแล้วก็เราชักยันเป็นองค์พระด้วยอะไรด้วยตรงนี้ขึ้นมานะครับก็คือเป็นคาถาที่บรรจุลงไปก็คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านี่เองนะครับ
ครับ อาจารย์ครับตำแหน่งของอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้หรือตรงอื่นได้
ถามว่าอยู่กลางหลังได้ไหมก็ได้เหมือนกันบางคนก็เอามาสักเป็นสร้อยสังวาลก็ได้
เป็นสร้อยสังวาลก็ได้
แล้วก็หรือว่ามาสักเป็นยัน29ยอดก็ได้เป็นคาถามงกุฎนะครับ
ครับ อันนี้สำนักไหนครับ มงกุฎพระเจ้าเนี่ย
ก็อาจารย์เป็นคนสักขึ้นมาแล้วก็เอาตำรามาจากไหนก็คือตำราในหนังสือนี่เองครับของเดิมแล้วก็อาจจะเอามาเอาคาถาอาคมบางตัวมารจนาด้วยการล้อมลักษณะให้ดูสวยอุปเตให้ดูสวยด้วยแล้วก็ขลังด้วยนะครับ
จากของเดิม ครับผมนี่นะครับ
ตรงนี้
ถัดไปนะครับ
แล้วก็เอาก็คือมันมาล้อมด้วยอิสวาสุอิสวาสุก็คือเป็นพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณนี่เองเอามาใส่ลงมาในล้อมรอบ
ถ้าใครสักยันบนหัวนี่ต้องโกนหัวมา
ต้องโกนหัวมานะครับ
เฮ้ย ผมก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย
แต่ไม่ได้ว่าสักให้ทุกคนแต่ว่าสักให้คนที่ว่าปฏิบัติได้อันนี้ก็ปฏิบัติได้ก็เลยสักให้
ต้องปฏิบัติได้
ปฏิบัติได้หมายความว่า
มีอยู่ในศีลในธรรม
ก็อยู่ในศีลธรรมของเขาเลยกล้าสักให้นะครับเพราะยันบางตัว
ไอ้พวกนักเที่ยวไม่ต้องมานะครับไม่ให้
<laughs> ถ้าสายมุดสายมุดสายมุดสายเลียข้างล่างไม่สักให้นะครับผม
ไม่ โอเคก็ต้องดูพฤติกรรมด้วยนะครับ
<laughs> ก็ ต้องดูว่ายันตัวไหนบอกกับใคร
เดี๋ยวเราจะ
อันนี้ไม่ได้พูดตะลึงนะครับ
เรียก
ก็พูดกันแบบสบายๆตรงๆแล้วก็ข้างหลังนี้เป็นสมเด็จพุทธอาจารย์โต
ครับ ครับผมอาจารย์ครับ ไอ้ตรงนี้นะ
ครับนี่
เฮ้ย เป็นสมเด็จ
ก็ เป็นคนแรกที่อาจารย์สักให้เหมือนกันทีแรกก็ไม่กล้าสักเพราะไม่เคยเอาพระมาสักให้ใคร
ครับผม
แต่นี่สักให้ด้วยความว่าเขาคนนี้ก็ปฏิบัติได้แล้วก็เขาก็ไม่ได้มีเมียไม่มีอะไรก็ไม่มีคู่เลยสักให้เพราะเขาปฏิบัติพวกเขา
ไอ้พวกมีคู่ไม่ต้องมานะครับเสื่อหมด
<laughs> เดี๋ยวมาข้ามกันไปข้ามกันมาเดี๋ยว
ครับผม
นะครับเดี๋ยวยันทุกอย่างมันต้องธรณีได้นะครับตรงนี้มันก็เรียกดันมันเกิดความวิบัติได้แต่นี่ก็ถือได้เลยจะสักให้ได้แล้วก็สักคนแรกด้วย
ครับผม ครับอาจารย์ครับ จากนั้นเป็นอะไรต่อครับ
ตรงนี้ก็คือเขาสักมาจากที่อื่นแล้วนะครับยันบางตัวแต่ว่าเป็นยันเก้ายอดคือยันเก้ายอดเปรียบเสมือนเป็นยันครูของหลายๆที่นะครับเอาคาถา
ใช้เหมือนกันใช้เหมือนกัน
ก็เกือบทุกที่ส่วนมากเกือบทุกที่ใช้คำว่าเกือบทุกที่ในประเทศไทยของครูบาอาจารย์ที่อาจารย์โอได้เห็นว่า
ครับผม
เอามาสักเป็นยันเก้ายอดเป็นยันครูขึ้นยอดก่อนก็คือที่จริงแล้วเป็นอุณาโลมเนี่ยเปรียบเสมือนอุณาโลมชักขึ้นมาเนี่ยอุณาโลมเปรียบเสมือนเส้นผมพระพุทธเจ้านะครับนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ยันเก้ายอดนี่เป็นเกี่ยวกับ ใช้คาถานวกุลหรืออาสังวิสโลบุสะภุปะเอามาลงเป็นในแต่ละช่องเนี่ยอะไรลักษณะนี้แต่แต่ละที่อาจจะรจนาไม่เหมือนกันนะครับแต่ของอาจารย์โอบางตัวก็รจนาไม่เหมือนกันเหมือนกันแต่บางตัวก็เอาตำราเดิมมาสักเหมือนกันก็คือเป็นยัน9ยอดหรือว่า29ยอดก็คือเอามาสักก็คือเป็นอุปเตขึ้นมาแล้วแต่ละสำนักนะครับแต่นี่คือ
ครับผม ครับ ว่าจะเพิ่มกี่ยอดแต่จะ balance กัน
ก็ ที่หลักความจริงแล้วยันเนี่ยมันจะเพิ่มกี่ยอดมันก็ได้หมดแล้วเพราะว่าในยันทุกตัวมันศักดิ์สิทธิ์ของมันในตัวอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผมโอเคถัดไปตรงกลางนี้อาจารย์ตรงกลางนี้อะไร
ตรงกลางนี้ที่จริงแล้วมันเป็นคาถาอาคมที่เรามายัดใส่ลงไปตามช่องว่างเพื่อให้ดูสวยงามด้วยแล้วก็เกิดเป็นความเข้มขลังด้วยแต่ว่ายันทุกตัวที่สักให้เขาไปก็คือเปรียบเสมือนของพี่แสงเนี่ย
ครับ
คือเราเอาคาถายันมาสักใส่ลงไปนะครับเอาก็เรียกว่าเอาคาถามาสักใส่ลงไปแต่ว่าดั้งเดิมเนี่ยก็สักอนุมานทรงสิงห์มาอยู่แล้วก็สักอนุมานมาอยู่แล้วนะครับก็สักหลายอาจารย์มีอาจารย์หนูด้วย
ครับ อาจารย์หนูกันภัย
ก็สักกับอาจารย์หนูมาแล้วแล้วก็ที่เหลืออาจารย์มารจนาขึ้นให้ใหม่เอาแค่นั้นนี่เอง
อาจารย์ครับเวลาวางตัวยันเนี่ยนะครับ ต้องวางเผื่อไว้ให้คนอื่นมาเติม
ก็จริงแต่ว่าการวางตัวยันมันไม่ใช่ว่าวางเผื่อคนอื่นมาเติมแต่ยันวางเพื่อว่าให้มันก็เหมือนบันไดมีอยู่9ขั้นเนี่ย1 2 3 4 6 7 8 9แล้วก็แต่ว่าการในสักการะบูชาครูบูชาเทวดาเนี่ยก็คือลักษณะมีชั้นวรรณะของยันเพราะยันแต่ละตัวในถอดออกมาจากพระมนต์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบทอิทธิฤทธิ์เป็นบางตอนอย่างเนี้ยแล้วก็มาผูกเป็นยันอย่างยันมงกุฎพระพุทธเจ้าอรหันต์8ทิศเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็คือเป็นอะไร8ทิศอะไรอย่างเนี้ยที่เรามาสักอยู่ต่ำจากเอวมาจากหน้าจากน่องสักขามันก็ไม่ได้เพราะทุกอย่างมีชั้นวรรณะของเหมือนเปรียบเสมือนผู้อาวุโสยนมาลงมาถึงก็เหมือนมีถ้าเปรียบเปรียบเสมือนทหารก็ต้องมีตั้งแต่พลทหารใช่ไหมนายสิบใช่ไหมแล้วก็จ่าแล้วก็จนไปถึงผู้หมวดจนไปถึงผู้พันอย่างนี้ก็คือการ
ครับผม ครับ ครับ อันนี้เป็นนารายณ์แปลงรูป
นี่ก็สั่งอนุมานมา
หนุมาน
อนุมานที่ไหนอะพี่แสงเนี่ย
หนุมานตัวเก้าของสำนักอาจารย์
นั่นแหละก็สักมาหลายที่แต่ว่า
โอเค
ที่เหลือทั้งหมดเป็นตับหน้าก็หมดจะออกแบบให้
อ่ะ เดี๋ยวพี่ยืนนิดนึงอ่ะยืนนิดนึง อ่ะ
นี่อนุมานตัวเก้ามันทรงสิงห์นะครับแต่สักมาจากที่อื่น
หนุมานตัวเก้าทรงสิงห์เดี๋ยวพี่เหยียบมานิดนึงเดี๋ยวเข้ามานิดนึงอ่ะ
ก็สักมาจากที่อื่น
อันนี้อาจารย์ครับไออาการที่มันเบอร์หรืออะไรเส้นมันใหญ่นี่มันเกิดจากอะไร คือเส้นเนี้ยยันเนี่ยคือถ้าดูนะครับ มันไม่คมเท่าที่ควรหรือ
บางตัวไม่คมแต่ของอาจารย์โอถ้าสักไปแล้วคมทุกตัวแต่ของที่อื่นเนี่ยทำไมถึงไม่คมอันนี้เราก็ไม่ใช่ว่าไปติหรือว่าไปตำหนิอะไรเนี้ยเพราะว่าเราอธิบายฟังว่าน้ำหมึกเนี่ยน้ำหมึกนี่บางทีเราสมมติว่าตอนที่เราไปสักเรายังผอมอยู่ร่างกายเรายังไม่อ้วนพอเราอ้วนขึ้นมายันมันก็อ้วนตาม
เรา อธิบายให้ฟังนะครับว่า เฮ้ย <laughs> รักษาหุ่น
หรือว่า ไอ้น้ำหมึกเนี่ยพอสักไปแล้วแต่ละเกิดขึ้นจากการสักหนักสักเบาแล้วก็อยู่ที่ปลายเข็มเล็กปลายเข็มใหญ่ด้วยแล้วก็อยู่ที่ครูบาอาจารย์วางเส้นสายในการสัก
ครับ ครับ
ระยะอ่างของแต่ละปลายเข็มในครั้งนั้นด้วย
อ๋ออันนี้นะครับ
ก็มันมีเหตุมันมีผลครับผมมีผลมีเหตุ
ตา
มันมีเหตุผลของมันนะครับทุกอย่าง
เข้าใจตรงกันนะครับ
แต่ถามว่ายันทุกตัวเนี่ยอาจารย์โอเชื่อได้ว่าพวกในตำราสมัยก่อนของครูบาอาจารย์สายพระสมัยก่อนก็ไม่ได้เน้นสวยก็ไม่ได้เน้น ว่าอักขระมันจะคมแต่เน้นความขลังที่อาจจะยัดติลงไปด้วยพลังจิต
โอเค
แล้วก็หลักการปฏิบัติของท่านที่แต่งลงไปบางทีไม่เป็นรูปเป็นร่างอักขระติดบ้างไม่ติดบ้างแต่ความขลังก็อยู่ในตัวนะครับก็ตรงนี้มันก็ว่ากันไม่ได้แต่ในยุคนี้เราสามารถที่รจนาให้ยันดูสวยให้รูปดูสวยได้ตามอัตภาพของยุคของปัจจุบันและเทคโนโลยี
ครับ ครับโอเคเดี๋ยวพี่หันหน้านี่
นะครับ
เราจะไม่ให้พี่เขา
<laughs>
ยืนเลยหันมาหมดเลย จะกำลังดีเลยเอาพี่เบ่งพุงเต็มที่ นี่ ตรงหน้าองค์นี้เป็นอะไรครับ
ก็ตรงนี้ก็คือเป็น
เขาก็มาใกล้นิดหนึ่งพี่
ก็คือเปรียบเสมือนเป็นสร้อยสังวาลแต่อาจารย์โอเอามาลงก็คือเป็นเอาคาถาเกี่ยวกับมงกุฎพระพุทธเจ้ามาลงก็คืออิติปิโสนี่แหละแล้วก็บารมี30ทัศแล้วก็อรหันต์8ทิศ
ครับ
แล้วก็เป็นบทบิโยเนี่ยเอามาลงเป็นลักษณะเหมือนเป็นสร้อยสังวาลลงมาแล้วก็ตรงกลางนี้เป็นยันโสรมงคลนะครับเป็นยันโสรมงคลก็ถือว่าเป็นยันที่จริงแล้วสมัยก่อนก็ไว้เขียนเป็นยันนี้ไว้ในเป็นยอดเจดีย์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าการฟ้าป่ากันสิ่งอัปมงคลก็คือ16โสรมงคลนี่คือที่จริงแล้วเทวดายาวไปถึง16ถึง16ชั้นพรหมเลยก็คือตามตำราคนที่มียันตัวนี้ก็เรียกว่าไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นยันที่ป้องกันสิ่งอัปมงคลด้วยแล้วก็กันฟ้าป่าในตำราที่บันทึกไว้ก็แล้วก็ใส่ในยอดพระเจดีย์ด้วยหรือเปรียบเสมือนเป็นดวงเมืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะสมัยก่อนก็สักไอ้ผู้ที่สูงสักผู้ที่มียศถาบรรดาศักดิ์มากกว่า
ครับ เขาใช้ตัวนี้ ครับ ครับ
ก็คือยันตัวนี้ก็คือ16โสรเป็นยันโสรมงคลนะครับโสรมงคล
อันนี้นี่ฤาษีเสือห้าพยัคฆ์ตัวครู
คือนี่เป็นที่นี่ก็คือเป็นปู่ฤาษี พยัคฆ์เวรุหะจันเป็นเจ้าหรือว่าปู่เสือพยัคฆ์นี่เองก็คือเสือตัวนี้อาจารย์โอออกแบบขึ้นมาเองด้วยนิมิตขึ้นมาแล้วก็อุปเตขึ้นมาว่าเสือห้าหัวทำไมถึงห้าหัวที่จริงแล้วเสือกำลังเสือแปลงกายแล้วก็ปฏิบัติติดตาม
ครับครับผม
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนมาถึงพระองค์นี้เองจนถึงในยุคของติดตามไปถึงยุคของพระศรีอริยเมตไตรด้วยกันอุปเตขึ้นมาว่าพระพุทธเจ้าเรามีอยู่พระองค์ก็คือเสือก็มีอยู่พระ
ห้าตัว
เหมือนกันก็ก่อนจะเป็นบอกแล้วว่าก่อนจะเป็นพระสัมมาหรือก่อนจะเป็นทั้งง่าเนี่ยมันก็เป็นไอเสือมาก่อนต้องเป็นผู้ที่ทรงฤทธิ์มาก่อน
ห้าตัว ครับผม
ก็คือบวชเป็นฤาษีมาก่อน
อาจารย์ครับหนุมานนี่หนุมานอะไรครับ ตรงนี้จุดนี้เจ็บสุดนะครับ พี่จุดนี้เจ็บสุดใช่ไหม จุดนี้เจ็บสุดนะครับ
ตัวนี้เป็นอนุมานนะครับเจียนตงนะครับตัวนี้
หนุมานเชิญธง
นะครับมีอนุมานเจียนตง
นี่ อ่ะ
นะครับเป็นอนุมานเจียนตงแล้วก็มีองค์พจน์ด้วยใช่ไหมแล้วก็มีปาลีมีสุครีพ
อันนี้หันหน่อยพี่หัน
นะครับนี่
นี่นะครับ
นะครับมีอนุมานเจียนตงแล้วก็มีปยา ปาลีปยาสุครีพนะครับแล้วก็มีองค์พจน์อะเนาะ
ครับผม นี่นะ
นะครับนี่
นี่
นะครับใส่ลงมา
อ่ะพี่ตรงแขนนะ ตรงเอาพี่เอาแขนลงมา
ตรงนี้ก็คือตัวนี้อนุมานฟุกฝุ่นนะครับผม
หนุมานคุดฟูน
ฟุกฝุ่นนะครับนี่ต้องอยู่นี้ นะครับตัวนี้จะโอแบบขึ้นมาว่าไอสักขึ้นมาแล้วก็เป็นตำราของครูบาอาจารย์เหมือนกัน
ครับ ครับผม
ที่จริงแล้วที่นี่มันไม่ใช่มีเฉพาะที่เรารจนาเองแต่ก็มีตำราของครูบาอาจารย์อื่นมาด้วยคืออาจารย์ตวัดใจชื่นชมอย่างนี้
ของเดิม กับ
นะครับของอาจารย์ตวัดใจชื่นชมก็มีตำราของเขาเหมือนกันเพราะว่านะครับก็สวยชอบในศิลป์ดีนะครับ
อ่ะพี่แขนอีกข้างหนึ่ง แขนอีกข้าง
นะครับ
อันนี้อาจารย์ฝีมือของอาจารย์กี่เปอร์เซ็นต์
ก็
ทั้งหมดข้างหน้าเลย
ทั้งหมดข้างหน้าเลยนะครับผม ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับ
แล้วก็ตรงนี้เป็นวิชาเสืออันนี้ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม
อาจารย์ท้าวเวสสุวรรณนี่เพิ่งนิยมตอนนี้ป่ะ
ก็ถามว่าท้าวเวสสุวรรณนิยมมานานแล้วแต่ว่าคนให้การนิยมในตอนนี้ก็คือมากกว่าเมื่อก่อนก็แค่นั้นเองแต่ที่เงท้าวเวสสุวรรณมีบทบาทมานานแล้วตั้งแต่ในยุคสมเด็จพระ
เงียบๆเหรอ
ที่ตั้งแต่ยุคของสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านก็ยังศรัทธาท้าวเวสสุวรรณเลยในคาถานะครับนี่ก็คือท้าวเวสหน้าหนุ่มแล้วก็ท้าวเวสหน้ายักษ์
ครับผม หน้าหนุ่มกับหน้ายักษ์นะ
หน้าหนุ่มก็คือหน้าเทพกับหน้ายักษ์นี่เอง <laughs> นี่หน้าเทพนะครับหน้าเทพ
อา จารย์ครับข้อห้ามกับข้อปฏิบัติพี่นั่งเก้าอี้เลยครับของสำนักของอาจารย์มีอะไรครับ
ถามว่า ก็ห้ามกับก็ปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ย
คือห้ามขาดเลยว่าใครสำนักสักสำนักอาจารย์โอเนี่ย
ที่จริงแล้ว
ต้องถืออะไรเป็นหลักเลย
ในข้อห้ามที่สำคัญที่สุดเลย
ครับ
ถ้าพูดถึงว่าข้อห้ามที่สำคัญที่สุดก็คือข้อห้ามจริงๆของอาจารย์หลักๆก็คือห้ามด่าพ่อด่าแม่คือห้ามด่ากันว่าเย็ดพ่อเย็ดแม่แม่เย็ดนี่คือห้ามเลยห้ามขาดเลย
ห้ามด่าพ่อด่าแม่ไม่ใช่เราไปด่าพ่อแม่นะครับ แค่พูดว่าแม่งเอ้ยพ่อเอ้ยนี่ก็โดน
ก็คือ ไอ้แม่เหงยนี่ก็ยังไม่ชัดเจนแต่หลักความจริงถ้าอะไรด่าที่เกี่ยวกับพ่อแม่หรือว่า คือถ้าเกี่ยวกับพ่อกับแม่นี่สำคัญมากเลยพูดให้มันมีที่มาที่ไปทำไมถึงครูบาอาจารย์ก็ห้ามด่าพ่อด่าแม่เพราะพ่อแม่เกิดแม่เกิดเรามาแต่พ่อปฏิสนธิที่ทำให้แม่เราเกิดเรามา
ครับ
เพราะว่าถ้าเราคือที่เขาห้ามด่าเย็ดพ่อเย็ดแม่เนี่ยถามว่าเขาเกิดเรามาเนี่ยเราจะไปเย็ดทำไมถ้าพูดแบบภาษาตะลึ่งตะลึ่งบ้านๆ
ครับผมอันนี้ครับคือไม่จำเป็นต้องไปด่าแม่เราจริงๆนะครับคำพูดนี้เราใช้ไม่ได้
คำพูดนี้ก็คือเข้าตัวเอง
อย่าใช้คำพูดนี้นะครับถ้าด่าไป
แม่ใครก็เหมือนกันเพราะเรามาจากแม่คนเดียวกันทั้งหมด
ครับ ครับผม
ก็คือมันทุกอย่างมีเรื่องเล่าในสตอรี่ของมัน
อันนี้นี่ข้อห้ามขาดเลย
ข้อห้ามขาดห้ามด่าเย็ดพ่อเย็ดแม่ก็คือห้ามด่าพ่อด่าแม่ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์
ห้ามเด็ดขาดเลย ครับ
ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์
อ่ะ ครับผมไอเรื่องของกงของกินหรืออะไรอื่นๆมีไหมอาจารย์
ของกินเนี่ยห้ามกินยาตายห้ามฆ่าตัวตายแหละสำคัญที่สุด
<laughs> อันนี้นี่
เอ้า ถ้าเขาจะขลังขึ้นมาจริงๆเขาก็ขลังในวิชาอาคมแต่ถามว่าสมัยก่อนเขาห้ามกินฟักกินแฟงห้ามลอดสะพาน
พี่เหยียบเข้าไปใกล้ๆหน่อย
หัวเดียว ห้ามลอดต้นกล้วยที่คออักหรือว่าเครืออักลงมาอย่างนี้ห้ามลอดหรือว่าห้ามลอดราวผ้าอย่างเนี้ย
ครับผม เดี๋ยว นี้ข้อห้ามไม่มี
แต่ถามว่า ก็เมื่อก่อนในครูบาอาจารย์ก็มีความเยอะแต่อาจารย์โอคิดว่านะสำคัญที่สุดเลยถ้าเอาจริงๆแล้วเนี่ยยันวิชามันไม่ได้เสื่อมไม่ให้หรอกถ้าหลักความจริงอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ยันมันไม่เสื่อมแต่ของที่มันเสื่อมที่มันเสื่อมจริงๆอ่ะมันเสื่อมศรัทธาเสื่อมที่ใจคน
ครับ
นั้นโจรมันก็เสื่อมหมดเลย
ครับ
ทำไมเป็นโจรสมัยก่อนสมัยภาคใต้สมัยก่อนโจรยังยิงฟันแทงไม่เข้าในยุคที่อาจารย์เป็นเด็กอาจารย์ยังเห็นเลยว่าปู่ย่าตายายที่เขาฟันแทงไม่เข้าทั้งที่เขาเป็นโจรเพราะอะไรแต่ก็ถือสัจจะได้
อ่า อ่า อ๋อไอ้ที่โจรมันมีของขลังได้เพราะมันถือได้
ถือสัจจะหนึ่งไม่ลบหลู่ครูบาอาจารย์สองก็ไม่ด่าพ่อด่าแม่ก็เหมือนประวัติที่ว่าตามตำราที่ พ่อจ่าดำที่โดนแทงตายเพราะแกเผลอด่าแม่นี่แหละคือตามมันมีประวัติอยู่
คำเดียวอ๋อ
เพราะว่าที่จริงแกเหนียวจริงตอนที่ว่าญี่ปุ่นขึ้นตอนนั้นแหละที่ว่ารบกันแล้วก็โดนที่จริงแกเหนียวตามประวัตินะผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันแต่ตามประวัติเรื่องเล่าจากคนใต้มาก็บอกว่าเหนียวแต่เผลอด่ายัดแม่ทีเดียวก็คือ
ครับ ครับ จบหมดเลย
โดนแทงตายกับมีดปลายปืนในตำราที่ว่าคือเขาเล่าเราฟังตั้งแต่เราเป็นเด็ก
อาจารย์ครับยันยอดฮิตสำนักอาจารย์เลยนอกจากเสือห้าพยัคฆ์แล้วมีตัวไหนที่คนมาถึงต้องมาสำนักอาจารย์โอ
ก็คือนอกเหนือจากวิชาเสือก็คือวิชาจิ้งจกสะดุ้งปี้
อะ
จิ้งจกสะดุ้งปี้นี่แหละ
คือฟังดูแล้วมันจะลามกลามกหน่อยนะครับแต่เป็นมหามงเป็น
หรือวิชา เสน่ห์
นี่จิ้งจกสะดุ้งปี้ตัวไหนครับ
จิ้งจกสะดุ้งปี้นะครับก็หลายๆท่านก็ได้รู้จักก็รู้ศิษย์อาจารย์ก็เยอะนะครับทุกวันนี้มาสักวันหนึ่ง20-30 คนเลยนะครับสักทุกวันแต่วันนี้มันรู้สึกว่าเงียบแปลก
เฮ้ย เฮ้ย
ที่เรามาถ่ายกันแปลก
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราจะอาจารย์ยันจิ้งจกสะดุ้งปี้เนี่ยอาจารย์คิดเองหรือยังไง
คือในรูปภาพอ่ะมันมีรจนามันมีรูปภาพมันมีอยู่แล้วแต่แค่ว่าจะเอาวิชาเอาคาถามาผูกใหม่
นี่เดี๋ยวเราจะดูนะครับ
ปกติในวิชามันไม่มีนะดอล่อหีนะอีล่อดอแต่ของอาจารย์โอมี
อ่า
ที่จริงแล้วอาจารย์โอเนี่ยได้วิชาตัวนี้มาจากปู่โมกขลาในลักษณะของวิชาในคาถา
อ่า ครับ
แต่อาจารย์โอตอดคาถาเสกมาจากตำราของหลวงปู่ครูบากำเพ็ง มาใช้
ทำ
เพราะอาจารย์โอตำราหลวงปู่ครูบากำเพ็งมาจากไหนก็เรียนมาจากปู่โมกขลายกมาจากปู่โมกขลาอีกทีหนึ่งในวิชา
โอเค อาจารย์อธิบายหน่อยจิ้งจกสะดุ้งอาจารย์
ทีนี้เนี่ยวิชาจิ้งจก
อันนี้นะครับเดี๋ยว
ของเทวไลยมหาเวทเทพนิมิตเนี่ยเพราะว่าตรงนี้สักทุกวันอาจารย์โอเชื่อได้ว่าสักมากกว่าที่อื่นเกือบทั้งหมดในยุคนี้จิ้งจกที่เราสักกันในที่ว่าเราได้สักนะที่เราได้สักทุกวันนี้เนี่ยอาจารย์โอสักทุกวันเลยนะครับวันหนึ่ง5
ครับผม
คน 10 คนเลยนะเมื่อก่อนสักวัน20 หรือว่าไปต่างประเทศเนี่ยสักเยอะมากนะครับพูดตรงๆเลย
ตัวนี้นะ อาจารย์ตัวนี้มันเป็นมหาเสน่ห์เหรอ
เสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะครับผม
นี่เสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม
ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจารย์อธิบายนิดหนึ่งครับอาจารย์อธิบายตรงนั้นแหละครับมีตัวอะไรบ้าง
คือถามว่าวิชาจิ้งจกเนี่ยทุกที่เขาก็มีนะครับแต่คำว่าจิ้งจกสะดุ้งปี้เนี่ยทุกที่เขามีแต่ขออาจารย์โอเนี่ยสั่งให้สองที่เท่านั้นที่จะสั่ง
ครับ ครับ
ถามว่าวิชาตัวนี้เนี่ยทุกที่เขามีแต่อาจารย์โอคิดว่าในการที่เอาวิชา คาถาในอักขระมารจนาคิดว่าไม่เหมือนที่นี่แน่นอนเพราะอาจารย์โอมารจนาเองก็คือข้างล่างเนี่ยก็คือถามว่าวิชาตัวนี้มาจากไหนอาจารย์โอก็เรียนวิชาจากนี้มาจากปู่ฤาษีโมคคัลลา
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้ว เอาคาถาของหลวงปู่ฤาษีครูบากำแพง
อ่า
อาจารย์โอก็ได้รับสืบทอดมาจากปู่โมคคัลลาแล้วเอามาผูกวิชาแล้วมาเสก
ครับ
จิ้งจกสะดุ้งพี่ตัวนี้
เดี๋ยวเราจะฟังนะครับว่า
นะครับ
คนอาจจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ
ก็แล้วก็วิชาตัวนี้วิชาจิ้งจกสะดุ้งพี่ตั้งแต่หลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งนี่คือเป็นต้นกำเนิดของวิชาอยู่แล้วแล้วก็หลายๆสาย
มีความเป็นมาที่ชัดเจนนะครับไม่
ใช่ใช่
ครับ
ไม่ใช่อุปโลกนะครับเป็นมาที่ชัดเจนแต่แค่ว่าร
ไม่ได้รจนามาตอนนี้
ไม่ใช่รจนาคือมาปลูกวิชารจนาขึ้นมาใหม่เพื่อให้มันสอดคล้องกับยุคปัจจุบันนี้เอง
ครับผม
นะครับถามว่า
อาจารย์ตัวเสกนะครับเดี๋ยวผมจะ ฟังนะครับอย่าฟังเป็นทะลึ่งนะครับเป็นคาถานะครับ
ก็คือถ้าพูดจริงๆถ้าพูดเอาจริงๆในศาสนพิธีกุศโลบายของเขาในอุปเทศขึ้นมาเนี่ยคือเสน่ห์เมตตาเกี่ยวกับเรื่องคู่
อย่างเดียวเลย
ไม่ทุกอย่างก็คือ108ประการการคุณไสยการมนต์ดำด้วย
108 ประการ ครับผม
การคุณไสยการมนต์ดำการพวกผีปีศาจแล้วก็เป็นเมตตามหาเสน่ห์หรือว่าเป็นจุดดึงดูดของคู่ผัวตัวเมีย
ครับ
หรือผู้หญิงผู้ชายหรือว่าค้าขายหรือว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอยู่ในตัวนี้หมดเลย
อ่า ครับ
จะอธิบายให้ฟัง
อ่า
นะครับทำไมถึงต้องเอาจิ้งจกมามีอะไรกันทำไมไม่ไปเอารูปคนมามีอะไรกันที่จริงพอเราเอารูปคนมาเนี่ยมันในยุคของปัจจุบันพอเราเอารูปของคนมาในทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
ถามว่าได้ไหมในวิชามันก็ได้เหมือนกันแต่ทำไมถึงเอาจิ้งจกมาใช้
ครับ
เป็นสะดุ้งพี่หรือว่าจิ้งจกมีอะไรกันเนี่ยที่จริงแล้วจิ้งจกมันเปลี่ยนสีได้
ครับ ครับ
ไอ้คำว่าจิ้งจกเนี่ยมันสามารถเข้าได้กับทุกสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในครั้งนั้น
อ๋อ ใช้คำว่าเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสี
ครับผม
อยู่ที่สว่างจิ้งจกก็เป็นสีขาวอยู่ที่มืดจิ้งจกก็เป็นสีดำ
ครับ
อยู่ที่วิบวับอยู่ที่สถานที่แสงสีเสียงจิ้งจกมันก็เปลี่ยนได้ทั้งขาวทั้งดำก็เลยเอามาสะดุ้งพี่สะดุ้งพี่หมายเปรียบเสมือนเป็นกามมาจุตรากามมาสุดแปลว่าจุดเริ่มต้นของ
ครับ
จุดเริ่มต้นของการมีอะไรกันแล้วกลายเป็นมีลูกขึ้นมาก็เรียกว่ากามาสูตรก็คือจุดเริ่มต้นของสิ่งมีชีวิตนี่เอง
ครับ อันนี้
ก็เลยจิ้งจกมาโอกันเนี่ยเป็นอุปเทศขึ้นมาเนี่ยที่จริงแล้วในตำรามันมีอยู่นานแล้วมันทุกๆตำหนักเขาก็มีของเขาอยู่แล้วนะครับในสายเสน่ห์เนี่ยแต่แก้จโนมารจนาใหม่
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยวิจารเนี่ยมีหัวใจจิ้งจกอยู่เนี่ยเออิมะมะเนี่ยเป็นตัวเป็นสูตรเรียกของเขาเป็นหัวใจจิ้งจกเนี่ย
เออิมะมะ
ครับเป็นตัวเรียกนี่แหละครับเป็นตัวเรียกของเขาเนี่ยเป็นตัวต่อตัวนี้ผูกขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นหัวใจจิ้งจกเนี่ย นะครับก็เลยเนี่ย ในวิชาจิ้งจกเนี่ยนะครับจะเอาคาถามาใส่ก็คืออะอิอะมะอะมะอะอิอะอิจะอังอะมะสวาหะสวาอะแปลว่าเราให้เขานี่แหละ
ครับ
นะครับสวาอะให้เขาสวาโอไม่เราในตำรานี่ที่เราใช้กันอยู่นี่แหละครับ
ครับ
แล้วก็ใส่เป็นถ้าผู้ชายมาสักก็คือจิ้งจกตัวบนอาจารย์จะใส่ว่าณดอล่อหี
ครับ
ก็คือดอแปลว่าผู้ชายนี่เองนะครับอย่าคิดมากนะครับดอแปลว่าพ่อนะแล้วก็เนี่ย
ครับผม
ถ้าตัวล่างเนี่ยจะใส่เป็นนะมะปะตะหรือว่าใส่เป็นนะ อีล่อดอก็ได้ก็คือวิชาตัวนี้อาจจะพลิกแปลงต่อเมื่อเราจะสักให้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ๋อตรงนี้เองที่แปลก
พลิกแปลง
อาจารย์สักตัวนี้กี่ตังค์
ตัวนี้คือสักอยู่999นะครับ
999ตำแหน่งที่สัก
ก็คือสักหน้าท้องกับสักที่ต้นเอวนะครับ
นะต้นเอวข้างหลัง
ต้นเอวข้างหลังหรือว่าสักหน้าท้องก็ได้
สักหน้าท้องตำแหน่งดีที่สุดหรือตำแหน่งที่นี้ต้อง
ใช่ ก็คือถ้าพี่กันมันก็ต้องเลื่อนต่ำจากเอวลงไปนะครับไปสักที่ต้นคอที่สักอยู่ที่ต้นแขนสักที่ข้างหลังอาจารย์โอไม่สักอาจารย์โอสักสถานที่คิดว่ามันเป็นไปได้ในวิชาเราคิดอย่างนั้นเราไม่ได้ไปตามไกลแต่เราคิดเอง
ครับผม นี่นะครับ
แต่ที่จริงแล้ววิชาพวกนี้มันสามารถสักได้หลายที่ที่ต่ำจากเอวลงไปแต่ว่าที่นี่ที่สักให้สองที่ก็คือมีใต้สะดือกับ ที่ต้นเอวแต่ทุกวันนี้จะไม่สักใต้สะดือคือสักที่ต้นเอวข้างหลังให้หมดเลยเพราะว่าอาจจะไม่ต้องละลาบละล้วงในการสักด้วยอะไรเงี้ยนะครับ
ครับผมนี่เพื่อความสบายใจสบายใจของคนมาสักนะครับ
สบายใช่สบายใจด้วย แต่คนเวลาอยากสักก็ไม่สนใจว่าละลาบละล้วงเพราะคนที่มาสักก็ทำงานบางทีทำงานกลางคืนทำงานบริการทำงานนวดทำงานค้าขายก็บอกว่าไม่สนใจเรื่องนี้อาจารย์สักเลยอาจารย์ถึงจะไว้ใจถึงสักง่ายก็แค่นั้นเอง
<laughs> ครับ นี่นะครับอาจารย์ครับสำนักอาจารย์นี้ไม่หยุดเสกหยุดสักไม่สักวันไหนหรือสักทุกวัน
สักทุกวันนะครับถ้าอยู่ก็คือแต่ว่าหยุดวันไหนก็คือบางทีอาจจะไม่อยู่ตำหนักก็คือหยุดอะไรเนี้ย
วันหยุดคือวันไม่อยู่ตำหนัก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอยู่ตำหนักก็ทำพิธีให้
สักทุกวัน สักทุกวัน
ครับผม นี่
วันพระก็สักนะครับ
วันพระก็สัก
ก็อาจารย์โอไม่ใช่พระยังก็สักได้ทุกวัน
<laughs> นี่นะครับไม่มีข้อห้ามนะครับติดต่อติดตามเพจของอาจารย์โอนะครับอาจารย์โอพูดเลยครับเพจอะไรครับอีกทีหนึ่ง
<laughs> ก็ถามว่าเพจมหาเสน่ห์มนตรานะครับ
มหาเสน่ห์มนตา
<laughs> ครับผมมหาเสน่ห์มนตราหรือว่าใน Facebook ก็อาจารย์โอครูบ้านเทพนิมิตนะครับ
อาจารย์ครับและอาจารย์ขออาจารย์นี้เสกใครสักใครสักให้
ขออาจารย์ถามว่าไก่สักให้ตั้งแต่ปู่ฤาษีสมพิษสักให้ด้วย
ปู่ฤาษีสมพิษ
ใช่แล้วก็ท่านอาจารย์เอกใจศรีราชาสักให้แล้วก็ท่านอาจารย์อ่านสองทองซึ่งเป็นลูกศิษย์พ่อเที่ยงสักให้ด้วยสักยันวิชากระหนุ่มเพียงมา
ครับ เฮ้ยได้ไหมได้มาหลายสำนัก
ก็
มีกี่อาจารย์ของอาจารย์ในตัวอาจารย์
ถามว่าก็หลายอาจารย์อยู่นะประมาณ5อาจารย์ได้แล้วครับผม <laughs> ครับผม
นี่นะ <laughs> นี่นะครับเดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะมาจับอาจารย์โอถอดเสื้อดูเส้นสายลายยันกันนะครับ อาจารย์ครับมีงานไหว้ครูเมื่อไหร่
อ่านไหว้ครูเนี่ยวันที่ 25 26 มีนานี้นะครับผมก็ยินดีเชิญพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็กัลยาณมิตรท่านที่มีความเชื่อต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระอรหันต์แล้วก็บรมครูปุริศรีทั้ง108
ครับ ครับ
ตนนะครับจริงแล้วเรามีครูบาอาจารย์อันเดียวกันไม่ว่าที่ไหนก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็อันเดียวกันแต่
ครับ ครับ
อาจจะต่างโดยจริตชอบของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในแต่ละที่ก็แค่นั้นเองแต่ที่จริงแล้วทุกท่านที่มาเราก็ถือว่าเนื้อเชื้อไขเหมือนกันเพราะว่าเราศรัทธาครูบาอาจารย์อันเดียวกันไปที่ไหนถือว่าเราก็เป็น
ครับผม
ครูเดียวกันทั้งหมดนะครับแค่เปลี่ยนสถานที่จัดงานก็แค่นั้นเอง
ครับ ครับผมอาจารย์ครับงานไหว้ครูนี้ก็จะจัดช่วงนี้ของทุกปี
ก็ยังก็ไม่เสมอไปนะครับช่วงปกติจะจัดเป็นเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนอกแต่ตอนนี้คือลดลงมาเพราะว่าในเดือนอกนี่คือฝนตกบ่อยก็คือ
ไม่เสมอไป ครับ อ๋อ
เราย่นลงมาดีกว่าเพราะในเดือนมีนาเดือน
ไม่แน่นะครับเดือนมีนาเมื่อวานฝนยังตก
อะไรเงี้ยฝนอาจจะไม่ตก
<laughs>
นะครับผมก็ถือว่า
อาจารย์ในงานไหว้ครูนี้ของมีอะไรบ้างครับ
งานไหว้ครูเนี่ยพิธีเริ่มต้นเนี่ยก็คือพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับจาก วัดน้อยเนาะปีนี้วัดน้อยนะครับวัดน้อยก็คือวัดหลวงพ่อปานนี่เองใกล้ๆหลวงพ่อปานนี่แหละวัดน้อยนะครับอาจจะนะครับพระวุฒินะครับเป็นถือว่าเป็นเกจิอยู่สมุทรสายสมุทรปราการเหมือนกันนะครับพระวุฒินะครับวัดน้อยนะครับ
ครับ ครับผม ครับผม
ก็ยังไม่ได้เข้าไปหาท่านเลย <laughs> เอ็มโตไปที่มนต์แต่อาจารย์โอยังไม่ได้ไปกราบท่านเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าท่านให้เกียรตินะครับท่านเป็นกันเองนะครับแต่เป็นเกจิเหมือนกันยุคนี้แล้วก็พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ตอนเช้า7
ครับผม
โมงถึง8 โมงอะไรประมาณนี้แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นพิธีเปิดศาลเตียงตานะครับ9 โมงเป็นต้นไปอาจจะถึง9 โมงถึง10 โมงกว่าๆหรือ11 โมงแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะมีการปลุกเสกเครื่องรางของขลังในพิธีบวงสรวงนิดหน่อยแล้วก็ครอบเศียรยาวจนมาถึงตอนเย็นแล้วก็อาจจะมีนางรำท่านที่มารำด้วย
ครับ
อาจจะมีนางรำมารำถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ณสถานที่เทวาลัย
อาจารย์ของพออาจารย์นี่ที่จอดรถลาจอดลาสะดวกไหมครับ
ก็คือจอดได้ทั่วในหมู่บ้านนะครับเพราะว่า
จอดในหมู่บ้านเดินไกลหน่อยนะครับ
ไม่ก็จอดหมู่บ้านได้แค่ไม่ฝาประตูบ้านทางเข้าก็ใช้ได้แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มีตำรวจมาช่วยดูแลอยู่
ครับผม
นะครับทุกปี
ก็เดี๋ยวปีนี้นะครับ
แล้วก็
ตั้งใจมา2 วันนะครับ
หลังจากนั้นจะมีงานกลางคืนก็คือเปิดใบสีหน้าเทวาลัยเลย
ครับ
มีนางรำมีองค์เทพองค์แม่ที่เขามีร่างองค์ทรงเทพนะครับเชิญนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งสายองค์พ่อองค์แม่ปู่ฤาษีนะครับเชิญเลยนะครับพ่อร่างแม่ร่างเราสตาร์ทุกที่ในประเทศไทยนะครับเราไม่เลือกคบใครถ้าใครคบเราก็มาได้เลย
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์โอครับสวัสดีครับ
ครับสาธุครับ